ก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ อยู่กับผมเอ็มคนเดิมนะครับนะ ซึ่งวันนี้นะ เราไม่ได้อยู่กับเกมตายอย่าง All Star เว้ยแต่เป็นเกมที่เรารักอย่าง Anime World Tower Defense กันอีกแล้วนะ
I don't want to play with you anymore.
เย่ซึ่งนั่นแหละนะเราไม่ได้พูดคำว่าเกมที่เรารักมานานแสนนานแล้วนะวันนี้เราก็ได้กลับมาเล่นเกมที่เรารักสักทีเนาะ น้ำตาจะไหลจริงๆนะที่เขากลับมาเปิดให้เล่นเนาะ ก็วันนี้เราก็มาดูตัวละครกันเหมือนเดิมเนาะซึ่งวันนี้เราจะมาดูตัวละครก็คือเจ้าหนวดดำเนาะจากเรื่องวันพีซนะ ซึ่งหนวดดำร่างที่เราจะมาดูเนี่ยมันมีเลเวล1เนาะก็เพิ่งอีโวมาเมื่อกี้เลยนะแล้วก็ ไอ้ค่าเขาเรียกว่าค่า modify ก็1ตอง1หมดเลยนะก็คือยังไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยนะเอาง่ายๆเนาะ ก็น่าจะเป็นหนวดดำคล้ายร่างที่คล้ายๆกับเกมตายใน All Star เนาะ แล้วก็เจ้าหนวดดำเนี่ยมันเป็นตัวระดับ Miracle เนาะ ก็ไม่รู้นะตู้มันบั๊กหรือยังไงนะคือเรากดเข้าดูไม่ได้นะแต่ว่า นั่นแหละ มันเป็นตัวระดับ Miracle โอ้โหเกมค้างไงเนี่ยก็นั่นแหละนะอย่างที่บอกไปเนาะว่าหนวดดำที่เราจะมาดูกันวันนี้คือแบบ Miracle เนาะก็ส่วนวัตถุดิบก็ใช้ประมาณนี้เนาะก็ใช้หนวดดำเนี่ย3ตัวหนวดดำ UR 3ตัวเนาะแล้วก็ทำ damage ด้วยหนวดดำ UR เนี่ย 3.5 billion เนาะใช้อันนี้ สีฟ้าหรือสีม่วงไม่แน่ใจเนาะแล้วก็ไอเศษอะไรพวกนี้แล้วก็ใช้หนวดขาวพ่อใหญ่เนี่ยทำ damage 15 billion เนาะ ก็ประมาณนี้สำหรับวิธีทำเนาะงั้นพูดมาเกริ่นมาเยอะแล้วเดี๋ยวเราไปดูในเกมเลยแล้วกันเนาะว่าหนวดดำเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเนาะก็คือเราไม่รู้นะว่ามันจะ slow เหมือนใน All Star ไหมนะแต่ก็คาดหวังให้มัน slow เนาะเพราะว่าเกมนี้ตัว slow โคตรน้อยเดี๋ยวดูเนี่ยแล้วเป็นตัว slow อย่างเงี้ย มันกี้มากเลยในบรรดาพวกเนี้ยคือกียู slow ดีสุดเนาะก็นั่นแหละพูดมาเยอะแล้วเดี๋ยวเราไปดูในเกมแล้วกันเนาะไป let's go ก็โอเคนะเราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันเนาะว่าสำหรับเจ้าไอหนวดดำ final เนี่ยในเกมเนี้ยมันจะเป็นยังไงกันนะเนาะเดี๋ยวก่อนอื่นไปดูโมเดลกันก่อนเลยแล้วกันเนาะ let's go ก็เสียดายนะที่ map นี้มัน มืดไปหน่อยเนาะอาจจะมองเห็นไม่ชัดนะ นี่สำหรับหนวดดำโมเดลเป็นประมาณนี้โอ้โหตัวอย่างใหญ่อะ ก็นั่นแหละคือก็คล้ายๆโมเดลก็คล้ายๆใน All Star นะแต่ว่าในเกมนี้มันตัวอย่างใหญ่อะ ก็ถือว่าเท่ดีนะข้างนึงเป็น ผลในความมืดปะอีกข้างนึงก็เป็นเหมือนจะเป็น ผลของ หนวดขาวมั้งไม่รู้เหมือนกันอะไม่เคยดูอะ นั่นแหละก็นั่นแหละคล้ายๆกับ All Star เนาะก็โมเดลก็ค่อนข้างเท่อยู่นะแล้วก็ตัวใหญ่ข้อดีคือมันตัวมันใหญ่นี่แหละ ก็ประมาณนี้สำหรับโมเดลเนาะเดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์กันแล้วกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ let's go ก็โอเคนะสำหรับค่าวางของหนวดดำเนาะอยู่ที่ประมาณ 3,000 นะเดี๋ยววางกันเลย ปุ๊บ ก็โอเคนะเปิดมาตีเป็นทรงโคนเนาะก็ damage ต้นอยู่ที่ 3,200 นะ แล้วก็ระยะอยู่ที่ 50 เนาะ SPA หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ 4 วินะ แล้วก็มี passive ติดตัวคือความกลัวนะ ซึ่งเราไม่ค่อยแน่ใจนะว่าความกลัวคืออะไร น่าจะเพิ่ม damage มั้งไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ ก็นั่นแหละยังไม่มี slow นะ ก็คือมีแค่ fear เนาะไหนเดี๋ยวดูท่าหน่อยดิ ก็นั่นแหละคล้ายๆ All Star เลยก็คือการกระแทกกับอากาศเนาะ ก็จะเป็นเหมือนกระจกแตกๆเงี้ย ปัง แล้วก็มีสถานะเป็นความกลัวเนาะ ก็ท่าแรกก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวอัพต่อเลยแล้วกันเนาะ ปึ๊บ ก็โอเคก็เปลี่ยนท่าแล้วนะ คือเกมนี้มันไม่มีชื่อท่าบอกนะ เราก็เลยไม่รู้นะว่าขั้นไหนมันจะเปลี่ยนก็ต้องสังเกตเอาดีๆเนาะ ก็คือขั้นนี้ก็การโจมตีเป็นทรงโคนเหมือนเดิมนะ แต่จะเป็นทรงโคนที่ค่อนข้างกว้างขึ้นนะ ก็นั่นแหละนะก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นโคนที่กว้างขึ้นเนาะ ก็ถ้าโจมตีของมันน่ะก็คล้ายๆใน All Star เหมือนกันเลยก็คือ ท่าที่เป็น slow ในของ All Star เนาะ แต่เกมนี้มันไม่ มันไม่ใช่ไม่ All Star มันไม่ slow เว้ย เสียดายนะ เดี๋ยวดิ ก็คือเหมือนจะเสกเป็นเสาแห่งความมืดขึ้นมาเนาะ แล้วก็กระแทกไปอีกทีหนึ่ง ก็ไม่ค่อยเข้าใจท่ามันเท่าไหร่นะ ไม่เคยดูอะ จะบอกว่าเหมือน All Star 100% เลยก็ไม่เชิงนะ ก็นั่นแหละท่านี้ประมาณนี้เดี๋ยวอัพต่อแล้วนะ ปุ๊บ ปุ๊บ เปลี่ยนยัง ยัง ปุ๊บ เปลี่ยนไหม ยัง ก็โอเคนะขั้นนี้ก็เปลี่ยนแล้วนะ ก็คือ เป็นวง ที่ค่อนข้างใหญ่ก็คือแบบประมาณเกือบครึ่งวงกลมเลยเนาะสำหรับขั้นนี้นะ แล้วก็พออัพขั้นนี้ปุ๊บตีแอร์ด้วยนะ ก็คือไฮบริดแล้วเนาะ ส่วน skill ก็เป็นแบบว่าการ อ๋อเสกบอลดำๆ แล้วก็พุ่งขึ้นไป อ๋อแล้วก็ต่อยอีกทีเพื่อให้มันแตกเนาะ เดี๋ยวดูอีกทีนะ เพราะว่าบอลดำๆพุ่งไป ต่อย และไอ้บอลนี้ก็แตก ประมาณนี้ ก็นั่นแหละ วงค่อนข้างใหญ่เนาะ อัพต่อเลยแล้วเนาะ โอเคก็อัพตันแล้วนะ ก็ damage อัพตันของหนวดดำ final นะ ก็ damage อยู่ที่ 165,000 เนาะ ระยะอยู่ที่ 90 SPA หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ 9 นะ แล้วก็มี passive ติดตัวคือ fear ก็คือความกลัวนั่นแหละนะ พออัพตันก็ตีเป็นทรงเกือบครึ่งวงกลมเนาะ ก็เป็น circle ที่ค่อนข้างป้านอยู่นะ เนาะ แล้วก็อัพตัน แล้วก็ตีเป็นไฮบริดเนี่ยนะ ก็คือตีแอร์ด้วยเนาะ ก็ เสียดายอย่างเดียวคือมันไม่ใช่ตัว slow นะ นั่นแหละก็ประมาณนี้นะสำหรับเจ้าหนวดดำ Final ในเกมนี้เนาะ ก็โอเคนะจบกันไปแล้วเนาะสำหรับการมาดูเจ้าหนวดดำ Final เนาะในเกมที่เรารักนะส่วนตัวคิดว่ามันก็อาจจะดีมั้ง คือเรายังไม่ค่อยแน่ใจนะว่าไอ้ passive ไอ้ fear เนี่ย คือความกลัวเนี่ยเรายังไม่แน่ใจนะว่ามันมี เขาเรียกว่าความสามารถอะไรเนาะ ก็เสียดายอย่างเดียวที่มันไม่เป็นตัว slow เนาะ แต่ว่า fear อาจจะมีความเก่งอยู่มั้ง คือ fear เรายังไม่รู้ไงว่ามันคืออะไร อาจจะเป็นเพิ่ม damage นั่นแหละ คือนั่นแหละอย่างที่บอกไปว่าไม่แน่ใจนะ แต่ก็อย่างที่บอกแหละว่าผิดหวังนิดเดียวคือมันไม่ใช่ตัว slow เนาะ น่าจะเป็นตัว slow นะ คือถ้าเป็นตัว slow นี่ meta เลยนะสำหรับเจ้าหนวดดำตัวนี้เนาะ ก็นั่นแหละก่อนจะจบไปนะ เดี๋ยวเราพาไปดูอะไรนิดนึงหน่อยแล้วกันเนาะ ไป ก็โอเคนะ ตอนนี้เราก็อยู่หน้า Discord ของเกม Anime World Tower Defense เนาะ ซึ่งสิ่งที่เราจะมาบอกก็คือ อันนี้คือโพสต์ก่อนๆที่เคยแจกโค้ดไปนะ เขาแจกอันนี้ คือตอนนั้นเราไม่ได้มาแจกโค้ดต้องขออภัยจริงๆเนาะ ก็คือเลื่อนมาเรื่อยๆนะ นี่ อันนี้คือเพิ่งโพสต์เมื่อวานเนาะ ก็คือมีคนเล่นประมาณ 1,200 ต่อมา นี่ ดูประโยคนี้นะ ประโยคนี้ตอน4 ทุ่ม ถ้าคุณยังไม่รู้ ถ้าหากคุณยังไม่รู้ เกมจะมีอัปเดตเร็วๆนี้ แต่ยังไม่ได้บอกนะว่าวันที่เท่าไหร่ ก็ บางอย่างในเกมก็จะถูก rework ใหม่ ก็คือเอามาทำใหม่เนาะ และอันนี้ก็บอกว่า มันหมายถึง New Era ที่ไม่ใช่ AWTD 2.0 อีก 2.0 แหละ 2.0 นี้ต่อไปนะ อะไรก็ไม่รู้เนาะ แล้วเขาก็แท็กรูปเป็น DO มาเว้ย ซึ่ง อัปเดตต่อไปอ่ะ คืออัปเดตโจโจ้เว้ย คือเราไปสืบมาแล้ว มันคืออัปเดตโจโจ้เว้ย แล้วก็อะไรประมาณนั้น ก็คือให้ช่องนี้ว่าอยากให้ rework หรือว่าเพิ่มเติมอะไรเนาะ แล้วมันก็บอกว่าเกมจะอัปเดตต่อไป เรื่อยๆ ประมาณนั้นอ่ะ ประมาณนั้นเนาะ ก็นั่นแหละ จะมาบอกแค่นี้แหละว่าเกมนี้ไม่ตายแล้วเว้ย ก็คือจะมีอัปเดตนะ ซึ่งเราไม่แน่ใจเนาะว่าเกมนี้จะมีอัปเดตอีสเตอร์ไหม แต่ถ้าสมมุติว่าเขามาบอกว่าอัปเดตแล้วแบบเนี้ย ก็อาจจะมีนะ อาจจะเป็นไปได้เนาะ ก็สำหรับใครที่อยากได้ลิงก์ดิสของเกมนี้เดี๋ยวทิ้งให้ไว้ใต้คลิปแล้วกันเนาะ นั่นแหละ ก็นั่นแหละนะ ก็เป็นข่าวดีสำหรับเราเนาะ อย่างที่บอกไปว่าเราเป็นคนที่รักเกมนี้เนาะ ก็นั่นแหละเป็นข่าวดีมากๆนะสำหรับการที่มันกลับมาอัปเดตเนาะ ก็ยินดีจริงๆนะ ก็นั่นแหละ ก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้พูดมาเยอะแล้ว ก็นั่นแหละ ประมาณนี้แหละเนาะ ก็ จบไปแล้วกันสำหรับคลิปในวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันว่าจะเป็นอะไรเนาะ ไปละ Bright.